สวัสดีเช้าที่สดใสของอีกหนึ่งวันครับผม ทุกคนฮะวันนี้ผมมา ตัดองุ่นนะฮะเป็นองุ่นเหลือครับผม ทุกคนสังเกตดู นี่เป็นองุ่นแดงนะฮะแต่ว่ามันดัน สีไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ แต่มันทุกคนใช่ไหม มันหวานแล้วนะฮะเนี่ยจริงๆแล้วมันหวานมาก ที่มันไม่สีแดง เพราะเม็ดสีมันไม่เกิด เพราะว่า ก็มัน มันก็มียาฉีดนะให้มันสีแดง ถ้ามันไม่แดงตามธรรมชาติปกติมันจะแดงนะฮะไอ้พวกนี้มัน เหมือนกับเม็ดสีไม่จับมันก็เลยไม่แดงองุ่นผสมก็อย่างนี้นะฮะไม่ใช่พันธุ์แท้ แล้วทีนี้ ก็เลยวันนี้ก็เลยต้องมา ตัด ถามว่าขายได้ไหมมันสีแบบนี้มันไม่สวย มันขายได้นะครับผมขายได้เหมือนเดิมฮะ เพราะว่ามันรสชาติหวานแต่พันธุ์นี้ ไม่อร่อยฮะไม่แนะนำให้กินเพราะว่า กลิ่นของมัน กลิ่นของมันไม่เหมือนกับ องุ่นทั่วๆไปอ่ะ มันเป็นองุ่นผสมหรือเปล่าไม่รู้กลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่รสชาติอ่ะ ก็จืดๆหวานๆนะครับไม่มีเปรี้ยวจืดหวานรสชาตินี้จะเป็นจืดหวาน ใช่ ถ้าองุ่นบางพันธุ์จะเป็นแบบเปรี้ยวหวานจะอร่อยกว่า ทุกคนสังเกตดูคน เนี่ย ถือว่าเก่ามากนะฮะเนี่ย แล้วก็ ไอเน่าเยอะด้วยเราต้องแบบค่อยๆเก็บรายละเอียดเล็มขอบๆออก แล้วก็ไปขายได้ครับผม ช่วงที่จะหมดเนี่ยทุกคน ราคาดีมากลูกค้านี่สั่งนะแต่ ปัญหาคือเรา มีตัดให้ไม่พอ ครับผม ก็เลยต้อง ตัดแบบเท่าที่มี จริงๆถ้ามีเยอะนี่โอ้โหตัดเยอะกว่านี้อีกแต่เสียดายมัน มันเน่าซะก่อนครับผม และสำหรับนี้ก็คือภารกิจของผมก็คือผมจะตัดใส่กล่องนี้ ทั้งหมดวันนี้ยอดมีสามสิบเจ็ดกล่อง คือแต่ละกล่องก็จะประมาณนี้มันจะมีไอ้ปลั๊กพลาสติกอยู่หก หก หกปลั๊ก ครับผมตัดให้เต็มเนี้ย ก็คือแล้วก็พวกเรามาทั้งหมดสี่คนครับผม จะแบ่งกันคนละเก้ากล่องจะเก้ากล่องคนหนึ่งก็สิบกล่องนี่ฮะกล่องที่วางอยู่ก็คือไอ้นั่นก็คือไอ้ที่เต็มแล้วส่วนไอ้ที่ยังไม่เสร็จก็มี นะฮะ ก็คืองานนี้เป็น งานตอนเช้าที่ เป็นงานเร่งพอ พอตัวแต่ไม่เร่งมากเท่าไหร่ก็คือรถจะมาเอาตอนเช้าก็เลย ส่งคนมาตัดไม่เยอะแต่หลังจากที่ตัดองุ่นเสร็จก็คือวันนี้ ภารกิจต่อไปก็คือ ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปทำอะไรเพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ย มันอาจจะต้องทำหลายงานถ้าเป็นงานเล็กๆแบบเนี้ย ก็ทำไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วเราก็ไปทำงานต่ออีกวันหนึ่งก็ ตกวันละ ไม่เกินสามงานนะผมสูงสุดคือสามงานแต่ถ้า ถ้าเป็นงานเดียวงานใหญ่ๆก็ทั้งวันเลยฮะแต่วันนี้มันเป็นงาน กระจิกกระจอกก็ต้องทำไป ก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะ แล้วหลังจากที่เราตัดองุ่นเสร็จแล้วปุ๊บ เรามาดูกันว่าภารกิจต่อไปของผมคืออะไร แต่ณตอนนี้ก็คือผม ต้อง ขอตัดองุ่นก่อนครับผม เราจะ ถ่ายทำ ไอถ่ายทำงานต่อไปให้ทุกคนดูว่าจะได้ไปทำอะไรกันบ้าง นะตอนนี้ก็คือ ไปครับ ไปตัดองุ่นกัน ขอตัวครับผม ตอนนี้ก็ <coughs> ทำการขึ้นของนะครับผม เราก็จะ ขึ้น เอาองุ่น การจัดวางเรียงขององุ่นครับผม คนขึ้นรถไถครับผม ก็จะคนช่วยๆกันมีสี่คนแล้วก็ ช่วยกันไปครับผมเพื่อที่จะตอนนี้คือ รีบเร่งอยู่ พอสมควรนะครับเพราะว่า นายจ้างโทรมาตาม ต้องการของเพราะว่าไอ้รถพ่อค้าคนกลางเขามารอครับผม เลยต้องรีบหน่อย ก็เลยพากันชุลมุนในการขนของครับผม
รู้สึกแล้วเสร็จ จะไป อร่อยเลย
สำหรับวันนี้ภารกิจก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินทางกลับบ้านครับผมเอาของไปส่งที่บ้านนายจ้าง เพราะรถกำลังมารอแล้ววันนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านครับผม นี่คือเส้นทางของเราที่ต้องเดินทางกลับบ้านก็คือเส้นทางก่อนมาแล้วครับ ข้างๆเขาเป็นป่าบวบ แต่ส่วนมากแถวๆนี้จะเป็นป่าองุ่นซะมากกว่าแต่ก็มีป่าบวบบ้างเล็กน้อยครับผม ช่วงหน้าหนาว ก็ขอขอบคุณครับผม